เช้าวันที่สี่นะคะ วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ พ่อดื่มนมตอนเช้านะคะ <laughs> เดือนนี้เป็นเดือนเกิดพ่อนะคะ พ่อเกิดวันที่ยี่สิบหกค่ะ พ่อจะถึงวันเกิดพ่อแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะให้พ่อดื่มนม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ่อจะดื่มนมตอนเช้านะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <coughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ อืม พ่อลืมตาแป้วแววเลยหล่อมากๆ <laughs> พ่อลืมตาแป้วแววเลยหล่อมากๆ เออ คุณพ่อคนหล่อนะ คุณพ่อคนหล่อจะดื่มนมนะ โอ้โอ้โอ้ คุณพ่อคนหล่อจะดื่มนมนะ ดื่มนมตอนเช้า โอ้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  อ๋อ นี่นมของพ่อ อ่า เดี๋ยวต้องเอาพ่อขึ้นก่อนนะ โอ้โอ้โอ้ สวัสดีค่ะ คุณพ่อจะดื่มนมแล้วคะ คุณพ่อคนหล่อจะดื่มนมนะคะ คุณพ่อคนหล่อจะดื่มนม อืม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ่อจะดื่มนมตอนเช้านะคะ หมอนขึ้นมาด้วย เอาหมอนออกก่อน อืม พ่อจ๋ากินนมนะตอนเช้า อืม โอ้ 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 อืม เดี๋ยวหมอน พ่อดื่มนมนะ นี่ พ่อ พ่อจ๋ากินนมนะกินน้ำเปล่าก่อนดีกว่ามั้ย น้ำเปล่าก่อนนะ เดี๋ยวกรอกกันนะ นมมาแล้ว โอ้เก่งมาก อุ้ย อืมมีคนดูพ่อนะ บอกคุณตาแข็งแรงนะคะ คุณตาแข็งแรงนะคะอยู่กับลูกหลานนานๆนะคะ คุณตาสุขภาพแข็งแรงนะครับ คุณตาสุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อทานนมนะคะ โอ้หัวห้อยจ้ะหัวห้อย หัวห้อยหัวห้อยคุณตาคนหล่อ คุณตาคนหล่อดื่มนม คุณตาคนหล่อดื่มนมนะ จะได้แข็งแรงนะครับ โอ้มีคนเข้ามาให้กำลังใจพ่อเอ้ โอ้ ให้กุหลาบคุณตาด้วย มีคนให้กุหลาบคุณตาด้วยนะ ให้หัวใจ ให้หัวใจคุณตา คุณตาจะได้แข็งแรง อืม พอดื่มนมค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้คุณตาแข็งแรงนะครับ ขอให้คุณตาแข็งแรงนะครับ ขอให้คุณตาแข็งแรงนะคะ โอ้ มีทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยมาให้กำลังใจพ่อเยอะแยะเลย อืม อุ้ยจะหมดแล้วดูดิ จะหมดแล้ว เก่งเก่งเก่ง ครึ่งขวดละครึ่งขวดละเออ เก่งมากอู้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  โอ๊ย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  อืม พวงพวงพวงหายหาย พวงหาย โอ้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  โอ้สำลักสำลักพวงหายหายโอ้ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะกินต่อ กรอบแล้วนะกรอบแล้วนะ คุณตาดื่มนม คุณตาแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ สวัสดีค่ะ มักสาวรุ่นอะไรอะ มักสาวรุ่นเอื้อย love love ให้หัวใจมาขอบคุณมากค่ะ มาเป็นกำลังมาเป็นอีกครั้งหนึ่งแรงใจครับผม มักสาวรุ่นเอื้อยให้หัวใจมาหกหกใจตาโตด้วยนะขอบคุณค่ะ พ่อดื่มนมตอนเช้าจะได้แข็งแรง แม่ ขอบคุณมากนะคะคุณสาวรุ่นเอ้ยคุณมักสาวรุ่นเอื้อยขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ โอ้ เออคุณตาเก่งจังเลยคุณตาทานนมจะหมดขวดแล้วเด้อเด้อเด้อ จะหมดขวดแล้วเอ้ มีกำลังใจหลายคนเลย ขอบคุณค่ะ จ้ะ แม่แม่เดินมาบอกกินข้าวอิ่มแล้ว แม่เดินมาบอกว่ากินข้าวอิ่มแล้ว พี่หนุ่ยซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดมาให้แม่ พี่หนุ่ยซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดมาให้แม่กิน อุ้ยจะหมดแล้วเอ๊ะฟังเสียงฟังเสียงยินเสียงป่ะ จะหมดแล้วเก่งมากๆโอ้ เออ มีคนมาอวยพรคุณตาเยอะเลยอะไร เก่งครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากค่ะคุณมักสาวรุ่นเอื้อย ดูดูดูจะหมดแล้วจะหมดแล้วเอ้ยเก่งมากๆเลย อ่า หมดเลยหมดเลยหมดเลย โอ้หมดแล้วเย้ เก่งมากเก่งมาก อืม โอ้โอ้โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้ยกมือไหว้มาสามอันขอบคุณนะขอบคุณค่ะ ยกมือไหว้พ่อสามอัน ส่ง ส่งติ๊กเกอร์ยกมือไหว้มาสามอันคุณสาวคุณมักสาวรุ่นเอื้อย ขอบคุณค่ะคุณมักสาวรุ่นเอื้อยที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะ อืม พ่อเก่งมากเลย เก่งมากเลย พ่อจะได้แข็งแรงนะ <laughs> ขอให้คุณตาแข็งแรงครับ <laughs> ขอให้คุณตาแข็งแรงครับ โอ้โอ้โอ้ อืม อ่า อืม เออ เออ มีคนมาให้กำลังใจเยอะเลย ขอบคุณมากค่ะ คุณพ่อคนหล่อ อ้าหาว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  หาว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  หาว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 เอ้ย กินนมหมดขวดเลย เก่งมากๆ โอ้ โอ้ เออ รักพ่อจังเลย รักพ่อที่สุดเลย คุณพ่อแข็งแรงแข็งแรงนะ พ่อดื่มนมแล้วหมดขวดเลย อืม เก่งมากๆเลย เดี๋ยวพ่อก็แข็งแรง <laughs> โอ้ อืม เก่งมากๆ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณกระต๊ะกระท่อมอะไรอะ <laughs> คุณกระท่อมพักแคน <laughs> สวัสดีครับ มาเป็นกำลังใจ อีกช่องครับ คนเดียวกันกับ คนเดียวกันกับ ที่เป็นเป็นช่องหลักครับ ให้หัวใจมาสองดวง ขอบคุณค่ะ คุณกระท่อมพักแคน ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ให้สติกเกอร์ไหว้มาแล้วก็ หัวใจสามดวง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจพ่อ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยๆกันนะคะ อะไร กระท่อมพันแคะ ครับอ๋อ ขออภัยขออภัยขอ ขอโทษทีค่ะ อ่านผิดโทษนะคะ สวัสดีค่ะ คุณมังกรรุ่นเอื้อยคุณมันคุณอะไร คุณมักสาวรุ่นเอื้อย ตัวหนังสือมันเล็กขออภัยนะคะ อ่านผิดอ่านถูก ให้หัวใจมาสามดวง มือมือมามือมา โอ้ อ๋อใช่ใช่ ขอให้ทุกท่านมีความความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลงไลน์